ไอ้ยา มาพี่น้องมา ต้มยำปลานิลครับ นี่ พริก กระเทียม รากผักชี ใส่เข้าไปพี่น้อง นี่ ตามด้วยข่าตะไคร้ ปลานิลสดๆ ครับผมนี่ สดๆ เลยครับ นี่ ตัวหนึ่ง ซื้อมาจากตลาด เดี๋ยววางดีก่อนพี่น้อง นี่ครับ โอเค เอาละครับ เดือดแล้วครับผม ตามด้วยน้ำปลา ผงปรุงรส ตัวนี้คือมะขามเปียก ใส่เข้าไปพี่น้อง ป้องกันคาวครับ ผักชีลงไป ใบกะเพราใส่เข้าไป หอมกุ้มเลยพี่น้องมานี่ ลูกโดดใส่เข้าไป นี่ รอให้ปลาสุก ที่ขาดไม่ได้เลยพี่น้อง เกลือครับนี่ เกลือไอโอดีนครับ นี่ ใส่เข้าไปครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ฟดบุบบุบบุบเลยครับผมนี่ สุดยอด ต้มยำปลานิล สดๆ จากตลาดเลยพี่น้อง ปลานิล การที่ต้มปลานิลให้แซ่บนี่ก็ต้องต้มแบบสดๆ พี่น้อง ปลานิลสดๆ เลยครับ เอามาแช่ตู้เย็นไว้นี่บ่แซ่บเลยพี่น้อง นี่คือเคล็ดลับของผม ซื้อมาให้เพิ่นจัดการให้แล้วก็ต้มสดๆ เลยพี่น้อง รับรองว่าเนื้อหวาน อร่อยครับ นี่ ต้มยำปลานิล สูตรของ ส.ดอนม่วงเองล่ะนี่ สุดยอดเลยล่ะนี่ นี่ลูกโดด อ่ะ รอสักครู่ โอ้ ฟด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  <laughs> ฝาปิดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย น้ำเดือดคัก น้ำเดือดแฮงครับ ปิดแล้ว <coughs> ไม่ต้องปิดมันอะ เอาอย่างนี้เลย เดี๋ยวรอให้ปลาสุกแป๊บนึงครับ แล้วก็อย่าไปคนเลยพี่น้อง คนบ่ได้เลย ถ้าคนมันคาวครับผม ต้องรอให้ปลาสุกก่อนครับ นี่คือเคล็ดลับเลยพี่น้อง ในการต้มปลา ห้ามคนครับ ลองชิมดูสิ หน่อยหนึ่ง ใส่มะนาวนิดนึงครับ ลูกหนึ่ง บ่เปรี้ยว บ่ซั่นมันสิบ่เอิ้นต้มยำเลยพี่น้องเนาะ มะนาวนี่มันต้องใส่ครับผม ไม่งั้นมันไม่เปรี้ยวนะครับ นี่ใส่เข้าไปครับ ต้มยำ ใบมะขามอ่อนพี่น้องนี่ ใส่เข้าไปครับ โอ้ ใกล้ได้ที่แล้วพี่น้อง ได้ที่แล้วครับผม โอ้ เนื้อปลาไหม โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดยอดครับผม ชิมรสชาตินิดนึง ส้มหน่อยนึง เดี๋ยว ขาดน้ำปลา น้ำปลาครับ สุดยอดแล้วมันนี่ โอ้ หอมใบกะเพรา รอให้ปลาสุกก่อน เดี๋ยว สุกยัง น่าจะสุกแล้วนะครับเนาะ โอ้ ปลาสุกแล้วล่ะ นี่ โอ้ เปื่อยพอดีเลย ได้ผล เดี๋ยวใส่ผงชูรสหน่อยนึง หน่อยโพด บ่แซ่บ บ่นัว เอาละครับ ได้ที่แล้ว พอแล้ว มาบัดนี้ เอาลง ปรุงลง ปรุงลง โอ้ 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 อึ๊บ <coughs> นี่ครับพี่น้อง หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ เนื้อสดๆ ครับผมนี่ สุดยอดครับ ครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับผม ต้มยำปลานิลสดๆ โอ้ จังซี่ จังซี่เลยพี่น้อง มาอย่ากินข้าวเด้อ กินข้าวกับต้มยำปลานิล
ไม่ได้ไปใส่ละ เออ เออ ปลานิล คือพ่อกี่มาขายกะ แพง
แพงบ่
เออ โตอันนี้ ไปในคันรถเอามาน่ะ อันสดแน่กะ 80 90 อันใหญ่แน่ ไอ้ของยายเต้ยอีเดือนไอ้ต้วนทางใด
มันเจ้าคือเรื่องไป
โอ้
ไปของไอ้เป๊ะไปเก้า
บ่เรียกไอ้ต้วนเท่าใด
สุดยอด
ไปกองเก่า